กราบสวัสดีทุกคนนะอยู่ผม Kunchai Gamer นะวันนี้ผมจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense นะมันจะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมมาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง Kunchai Gamer ด้วยนะครับ เอาละทุกคนนะวันนี้ผมจะมาลงโหมดไม่รู้จบนะคนเดียวนะทุกคนก็มาดูกันดีกว่านะถ้าลงคนเดียวแล้วผมจะได้กี่ wave นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน
20 wave ไอ้นกแก้ว แกต้องทำให้ได้ แกเล่นคนเดียวนี่
เอาล่ะนะเป้าหมายของวันนี้ก็คือ 20 wave นะครับก็มาดูกันดีกว่าว่าผมจะทำได้ไหมนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณ FC ที่แจกตัวผมให้ผมมานะครับก็เป็นตัวต่างๆนะครับคือตอนนี้ผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนักนะครับแต่ FC ให้ตัวผมมานะผมก็นะครับอย่างที่บอกไปนะครับตัวที่ผมได้มานี่ก็เป็นตัวของ FC ที่ให้ผมมานะครับเอาล่ะมาดูกันดีกว่าผมจะทำได้ถึง 20 wave ไหมนะครับโอเคเริ่มมานะมันก็มีพวกในตัวเล็กๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าผมพลาดเป้านะผมเบอร์ไว้อัพซานต้าซะก่อนนะขออนุญาตปรับกราฟิกอันนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะได้ไม่บังสายตานะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าโอเคผมขอข้ามไป wave 2แล้วกันนะเพราะว่าผมไม่สามารถวางตัวอะไรได้โอเคเรามาวางตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ก็จะแบบตีได้อยู่นะผมว่าโอเคได้อยู่ตัวเนี้ยนะครับมาดูกันดีกว่านะว่าเราจะทำการฟาร์มได้สักกี่ wave นะครับ ก็เหมือนเดิมนะวันนี้ไม่มีใครมานะเพราะว่าตอนเช้านะพอดีทุกคนไปเรียนหมดนะคือพอดีมีคนสงสัยว่าทำไมผมไม่ได้ไปเรียนนะเพราะว่าผมเรียนกศนนั่นเองนะทุกคนคือผมก็หยุดประมาณ6วันนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับใครหยุดเยอะมากมากที่สุดนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ก็เพราะแบบนี้ไงแกถึงได้ไม่มีสมองเลย
อย่าดูถูกกันสิครับโอเคนะครับก็มาต่อดีกว่านะเมื่อกี้ผมก็โดน แม่บ่นไปนิดหน่อยนะแม่ที่ว่านี่ก็คือสิริที่ผมตัดต่อนะทุกคนเข้าใจผิดนะทุกคนก็มาต่อดีกว่านะตอนนี้อยู่ที่ wave 4นะทุกคนดูเหมือนว่าไอ้ Dark Sparking Man เราเนี่ยมันก็ค่อนข้างตีได้แรงขึ้นนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตอัพตัวกล่องขวัญนิดนึงนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อดีกว่าโอเคดูเหมือนว่าตัวนี้ผมก็วางไปอยู่นะครับ ขออนุญาตนะเร่ง speed คลิปนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะคือเรายังอยู่ที่ wave 4ไงนะเราขออนุญาตเร่ง speed คลิปนิดนึงแล้วกันนะทุกคนก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่ wave 10แล้วกันนะทุกคน
2,000 years later.
ไหนบอกแกจะเล่นคลิปไงนี่แกทำคลิปหายไปทั้งครึ่งเลยนะ
เอาล่ะตอนนี้ฉันโดนบ่นอีกรอบหนึ่งนะดูเหมือนว่ารอบนี้นะครับมันก็คือ Laser Gas Toilet นะครับทุกคนก็ดูเหมือนว่าตัวนี้จะโหดพอสมควรเลยนะครับโอเคเราจะจัดการยังไงดีนะ
แกก็ทำเหมือนที่แกทำไงนกแก้วมันจะยากอะไรนักหนา
เอาล่ะนะครับดูเหมือนว่ารอบนี้นะมันจะโหดจริงนะทุกคนก็มาดูกันดีกว่านะว่าจะไหวไหมตอนนี้ก็มีเงินอยู่ที่862นะครับก็มาดูกันดีกว่านะว่าผมจะทำยังไงบ้างนะครับโอเคทุกคนจะวาง mark ไอ้ Cameraman ไว้แถวนี้นะครับแล้วก็มาดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะผมขออนุญาตดู Sparking Man ผมก่อนนะครับว่าอัพเป็นผมอัพเป็นเลเวล4ก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะหลังจากนี้นะผมก็จะทำการนะครับขออนุญาตเร่ง speed คลิปนิดนึงนะทุกคนนะครับ
บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 
อันนี้เลยนกแก้วแกที่จะบิดน่ะเหรอ
ฉันไม่ได้บิดนะพอดีฉันไม่ว่างอ่ะ
น้อยแน่แก ถ้าแกคิดจะบิดอีกรอบฉันจะเพิ่มเป็น30 wave นะไอ้นกแก้ว
ไม่นะแค่20 wave ก็จะตายแล้วโอเคนะทุกคนก็อย่าลืมไปนะครับคราวนี้นะผมก็จะไม่บิดแน่นอนนะครับโอเคนะเรามาต่อดีกว่านะครับก็คราวนี้ผมก็มาถึงที่ wave 11แล้วนะครับก็มาดูกันดีกว่านะว่าครั้งนี้จะไปถึง20 wave หรือเปล่านะดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคนก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าเลือดมัน 6,000 กว่าๆนะครับก็น่าจะพอไหวอยู่แหละถ้าเราสู้มันดีๆนะครับโอเคเราขออนุญาตอัพไอตัว laser gun Cameraman ก่อนแล้วกันนะเราก็อัพ TV Man ไปอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็ดูเหมือนว่ารอบนี้นะก็พอจะสู้กับมันได้นะโอ้ไม่นะมันแช่แข็งทุกคนนะครับโอ้แย่แล้วนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ารอบนี้จะยากมากขึ้นนะทุกคนอ่าฮะตอนนี้เราก็ข้างหน้านี่ก็นะครับก็ข้างหน้านี่ก็ยังพอไหวนะครับก็ไม่รู้จะไหวได้อีกนานไหมนะโอเคขออนุญาตเสริมแล้วกันนะทุกคนโอเคนะ minigun โอ้โหแย่ละตัวนี้โอ้ไม่นะมันแช่แข็งทุกคนเลยโอ้โหนะครับแย่ละตอนนี้นะมันแช่แข็งทุกตัวเลยดีนะคือแบบสู้ยากแน่ๆเลยทุกคนโอเคนะครับก็ toilet ตัวเนี้ยนะมันจะโหดมากบอกเลยนะครับใช้ทำอะไรสักอย่างดีมันจะหนีไปแล้วเนี่ยมันจะหนีไปแล้วทุกคนแย่ละแย่ละคนครับท่านเราสู้มันไม่ได้จริงๆไงดีอะทีนี้
ง่ายๆครับไอ้นกแก้วถ้าแก้ปัญหาไม่ได้
เอาล่ะนะตอนนี้ผมน่าจะแก้ปัญหาได้แล้วนะเพราะว่าดูเหมือนว่าเลือดมันค่อนข้างน้อยนะตอนนี้นะครับเอาล่ะนะครับโอเคนะครับทุกคนยิงไปเลยยิงไปเลยนะครับฉันแก้ปัญหาได้แล้วฉันออกมาดีกว่าโอเคนะครับรอบนี้ดูเหมือนว่าเราจะสามารถตีตัวนี้ได้แล้วนะครับโอเคนะมาต่อดีกว่าโอเคข้างหน้านี่ก็จะมีตัวมาเยอะๆมากนะตอนนี้นะครับโอเคนะดูเหมือนว่าเราจะต้องทำไงต่อนะโอ้มันแช่แข็งกันนะเนี่ยโอเคนะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็คงไม่โหดเท่าตัวนั้นที่แล้วนะจริงๆมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเรายิ่งอยู่เวลสูงๆนะครับโอเคเรามาต่อดีกว่านะครับก็คลิปนี้นะครับก็ผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับก็จนกว่าถึง wave 20 กว่าๆนะครับก็ถ้าผมตายเมื่อไหร่ก็จบคลิปเมื่อนั้นนะครับโอเคเราต่อดีกว่านะครับก็ตอนนี้เหมือนว่าไอ้ตัวเนี้ยนะไอ้ตัวดิวไอ้ Cow Toilet เนี่ยมันจะโหดพอสมควรนะครับแล้วก็สามารถจัดการมันได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคนะดูเหมือนว่าคราวหน้าเนี่ย
คราวหน้าอะไรของแกเนี่ยไอ้นกแก้ว
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรโอเคนะเรามาต่อดีกว่านะครับดูเหมือนว่ารอบนี้มันจะมารัวขึ้นนะครับมันจะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะรอบนี้นะครับโอเคนะครับก็เราข้าม step ไปก่อนนะครับโอเคเราก็ได้เงินมาประมาณนี้นะครับก็มาหลักพันเลยแล้วก็ไปอัพตัวนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็เวล15แล้วนะครับโอ้โหมันมาแล้วตัว minigun เนี่ยนะโคตรน่าเบื่อเลยมันมาแล้วนะครับเพราะรอบนี้เนี่ยมันจะมาแล้วมันจะโหดขึ้นกว่าเดิมไงนะที่ยิ่งเวลสูงๆนะครับโอเคนะครับก็วันนี้ผมก็ลงคนเดียวคือถ้าลงคนเดียวเนี่ยมันจะเล่นยากกว่านะครับจริงๆถ้าแนะนำว่าให้เล่นโหมดจุดจบเนี่ยต้องเล่นแบบหลายคนนะอะไรจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยโอเคนะครับก็มาร์คตัวนี้มันช่วยอะไรบ้างเนี่ยนะมันก็ช่วยอยู่นะครับก็ข้างหน้านี่ก็แบบมีตัวเลเซอร์สนับสนุนนะโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโอเคทุกคนนะถ้าตอนนี้ไม่มีอะไรผมจะเร่ง speed คลิปนึงแล้วกันนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ wave 19 แล้วนะก็ใกล้ถึง wave 20 แล้วนะมาดูกันดีกว่านะว่าผมจะไปถึง wave 20 หรือเปล่านะก็สำหรับคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 10 ไลค์เหมือนเดิมนะเพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะโอเคนะผมขออนุญาตข้ามไปตอนที่ wave 20 แล้วกันนะทุกคนก็นะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะโอเคนะมาดูกันดีกว่าในที่สุดฉันก็ชนะอีกแล้วนะก็เหมือนเดิมนะ wave 20เราก็ชนะเรียบร้อยแล้ว
โอ้ไม่นะฉันแพ้นกแก้วอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮ่าฮ่าฉันชนะอีกแล้วนะครับโอเคนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะไปต่อนะครับก็ ถ้าตายตอนไหนเราก็ถือว่าจบคลิปตอนนั้นนะครับโอเคเหมือนว่ารอบนี้เราน่าจะสู้มันไม่ไหวแล้วนะเพราะมันมาเรื่อยๆเลยดีนะครับคือมันมาแบบเยอะๆมากเลยตอนนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับรอบนี้ไอตัว minigun นะครับแม่งก็โอ้โหมาเพียบเลยโอเคนะครับก็เหมือนเดิมโอเคนะครับคือตัวนี้โอ้โหเป็นแสนเลยไม่น่าไหวแล้วนะตอนนี้โอเคนะตอนนี้ wave ที่ 11แล้วทุกคนก็มาดูดีกว่านะครับโอ้ไม่นะมันเดินเข้าไปในป้อมแล้วไม่นะไม่นะทุกคนแย่ละตอนนี้นะมันชื่อว่า Cameraman Cam นะแล้วผมก็โดนไปแล้วเนี่ยโอ้โหแย่แล้วตอนนี้โอ้ไม่นะมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วรอบนี้โอ้โหน่าจะไม่ไหวแล้วนะด่วนด่วนด่วนมีข้าศึกบุก ไม่ตลกนะครับโอเคนะครับก็เหมือนว่าเราจะแพ้แล้วนะทุกคนโอเคนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับภารกิจของวันนี้ก็คือ20 wave ก็บรรลุล่วงไว้ได้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้กันนะครับไม่เจอใหม่คลิปหน้าจะมีกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย